กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการบ้านธัมมะนะครับศึกษาธรรมะกันต่อครับเมื่อช่วงที่แล้วก็เกริ่นไว้น้องธนากรว่าช่วงนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของพระสูตรที่ชื่อว่ารัตนสูตรเป็นยังไง
ครับ คือก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงแสดงพระสูตรนี้นะครับก็ได้ตรัสเตือนพุทธบริษัทให้มีใจสบายหรือว่าเกิดเมตตาจิตก่อนที่จะฟังธรรมะนั่นเองครับ
ครับ ครับแต่ว่า
จะมีความสำคัญอย่างไรในตรงนี้ครับ
เราจะไปดูกันนะฮะในพระสูตรตรงนี้ส่วนประเด็นอื่นๆมีอะไรอีกบ้าง
ใช่ครับ ในเรื่องของศีลนะครับคือโดยความหมายของคนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการงดเว้นกายวาจาที่ทุจริต
ครับ
คือรู้แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับคำว่าศีลเนี่ยคำคำเดียวมีความลึกซึ้งอย่างมากมายมหาศาลเลยในพระพุทธศาสนานะครับ
จะอธิบายเรื่องของศีลและความลึกซึ้งตรงนี้
ใช่ครับ ครับ
นะครับมีอีกไหมประเด็น
นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงในเรื่องของความวิจิตรของอกุศลในชีวิตประจำวัน ซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้หยิบยกขึ้นมาเตือนพวกเราเนี่ยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
ครับก็อยากจะไปติดตามแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าคำศัพท์ธรรมะในช่วงนี้
ครับ ครับก็นำเสนอคำว่ากุศลศีลครับ
ครับ
คำว่าศีลนะครับ โดยศัพท์หมายถึงปกติ เพราะฉะนั้นกุศลศีลนะครับ หมายถึงความปกติในฝ่ายของกุศลนะครับ แบ่งเป็น2ประเภทก็คือ วาริตศีลคือศีลที่งดเว้นจากทุจริต และจาริตศีลคือศีลที่เป็นสิ่งที่ควรประพฤติเป็นไปในกุศลเป็นประโยชน์ครับ
ครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามการสนทนาธรรมะกันต่อเลยครับ
ธรรมะเกิดดับรวดเร็วมาก ท่านอาจารย์คะที่ท่านอาจารย์กล่าวถึงว่ากระพริบตาเนี่ย ถ้าเป็นผู้ที่ไม่ละเอียดเราจะไม่รู้นะคะ เรามีความต้องการหรือเปล่าที่จะกระพริบตา ขณะใดที่มีความต้องการกระพริบตาด้วยโลภะ แต่เพราะว่าสภาพธรรมะเกิดดับสืบต่อมาก เราไม่รู้ธรรมะตามความเป็นจริงนั่นเอง
วันนี้ไม่รู้เลยว่ากับพริบตากี่ครั้งใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็มากกว่านั้นคือโลภะอื่นที่มากกว่ากระพริบตา ที่สามารถจะปรากฏให้รู้ได้ ก็ต้องวันทั้งวันนะคะถ้าไม่ได้ฟังพระธรรม ก็คือเป็นอกุศล
เมื่อตอนเช้าค่ะท่านอาจารย์กล่าวว่า ก่อนฟังพระธรรมเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็จะถามว่าจงเป็นผู้มีใจสบาย แล้วท่านอาจารย์ก็ถามว่าขณะนี้ มีใจสบายหรือเปล่า ท่านอาจารย์คะใจสบายในที่นี้ต้องหมายถึงขณะนั้นกุศลจิตเกิด
ค่ะ แล้วก็ <coughs> สบายด้วยกุศลนะคะถ้าเป็นอกุศลก็ไม่สบาย ตั้งแต่เดินเข้ามานะคะสบายยังไงบ้าง คือกุศลจิตประเภทไหนเกิดค่ะ ที่ทรงแสดงไว้ในรัตนสูตรนะคะอรรถกถาอธิบายเรื่อง มิตรคือเมตตา สำคัญไหมคะเพราะว่าปกติถ้าเราลืมเนี่ยเวลาที่เราเห็นใครเพราะเราต้องเห็นแน่ๆเวลามาในที่หนึ่งที่ใดก็ต้องมีหลายคนนะคะ ขณะนั้นนะคะเป็นเพื่อนเป็นมิตรหรือว่าขวางหูขวางตาหรือว่าอันนั้นก็ไม่ลืมอันนี้ก็ไม่ชอบแค่นี้ก็กั้นแล้วค่ะหมายความว่าเพียงเท่านี้นะคะก็ไม่รู้ว่าขณะที่เป็นอกุศลและยังเป็นอกุศลอยู่แม้ฟังธรรมก็จะมีความเข้าใจได้น้อยมากเพราะว่ามีจิตที่เป็นอกุศล สลับหรือว่าเกิดในขณะนั้น ด้วยเหตุนี้จึงทรงแสดงความละเอียดนะคะแม้แต่ในการฟังก่อนฟังมีศรัทธาที่จะฟังแล้วก็มีกุศลจิตมีความนอบน้อมต่อพระธรรมที่จะได้ฟังแล้วก็มีความมั่นคงนะคะที่จะได้ยินได้ฟังแล้วก็พิจารณาจนกระทั่งเป็นความเข้าใจของตัวเอง อนุเคราะห์ให้ทรงมีความเห็นถูกความเห็นถูกสำหรับผู้ฟังที่ไตร่ตรองแม้เพียงเล็กน้อยนะคะขณะนั้นก็ละความไม่รู้และละความติดข้องซึ่งจะค่อยๆเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับขั้น จนกว่าจะรู้แจ้งสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏและมีความมั่นคงนะคะว่าทุกคำที่ได้ยินเนี่ยเป็นคำจริง จริงแท้แน่นอนค่ะไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ธรรมะก็เป็นธรรมะ เกิดแล้วปรากฏแต่ไม่รู้สิ่งที่เกิดแล้วปรากฏใช่ไหมคะลืมแล้วก็คิดถึงเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นก็ให้พูดถึงให้เข้าใจแล้วก็ให้ไม่ลืมว่าขณะนี้มีสิ่งซึ่งสามารถจะเข้าใจได้เพราะปรากฏไม่ใช่ไปคิดเรื่องอื่นที่ไม่ได้ปรากฏแล้วก็จะไปเข้าใจเรื่องที่ไม่ปรากฏหรือสิ่งที่ไม่ปรากฏก็ไม่ได้ ก็คือธรรมดาธรรมดาเนี่ยค่ะใจสบายแล้วก็ฟังด้วยความเคารพในพระธรรมซึ่งเป็นสัจธรรมเป็นความจริงจนกว่าความเข้าใจจะมั่นคง อะไรจะเกิดก็ไม่หวั่นไหวเพราะรู้ว่ามีปัจจัยเกิดแล้วค่ะไปทำอะไรไม่ได้เลยเกิดแล้วจึงได้ปรากฏ
ท่านอาจารย์กล่าวถึงเมตตา ซึ่งทั้งเมตตาและก็มรณสติเนี่ยเป็นธรรมะที่เป็นประโยชน์ในที่ทุกสถาน จะขอกราบเรียนท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์อย่างไรคะ
ค่ะ ถ้าไม่เมตตาใจสบายไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เห็นประโยชน์ทันทีที่มีความเป็นมิตรพร้อมที่จะเกื้อกูล ไม่ข้ามแม้แต่กุศลเพียงเล็กน้อย แล้วยากไหมคะลำบากไหมต้องไปหุงต้มซื้อหาอะไรหรือเปล่าเพียงแค่มีความเป็นมิตรมีความเป็นเพื่อนแล้วก็มีความเข้าใจ สิ่งที่มีจริงๆในขณะนั้นก็เป็นธรรมะทั้งหมด เหมือนกันหมดเลยค่ะไม่ว่าเขาไม่ว่าเรามีเห็นมีได้ยิน มีความไม่รู้มีความติดข้องต้องอาศัยการฟังจนกว่าจะเพิ่มความเข้าใจขึ้น ฟังอย่างนี้แล้วอยากหมดกิเลสไหมคะ ค่ะ ฟังแล้วอยากหมดกิเลสไหมคะ ค่ะ อยากเลยค่ะเป็นอะไรคะอยาก ไม่เข้าใจธรรมะเพราะว่าจริงๆขณะนั้นอยากเกิดแล้วเป็นธรรมะชนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะจนกว่าจะรู้จริงๆว่าทั้งหมดเป็นธรรมะ ฟังและอยากหมดกิเลส แล้วหมดได้เพราะความอยากหรือเปล่าคะ ยังไงอยากเท่าไหร่ก็หมดไม่ได้ค่ะนอกจากเข้าใจธรรมะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นหนทางต้องเป็นหนทางเดียวคือปัญญาสามารถที่จะมีความเห็นถูกในสิ่งที่มีจริงที่เกิดแล้วปรากฏไม่มีใครไปทำเลย
อยากก็เป็นนายช่าง ผู้สร้างเรือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ยังออกจากวัฏฏะไม่ได้ยังเป็นผู้ที่มีทุกข์อยู่ เพราะตราบใดนะคะที่ยังไม่พบนายช่างผู้สร้างเรือน เราก็ยังต้องมีเรือนนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นไป ในสังสารวัฏ แล้วก็ต้องพบกับทุกข์แน่นอนค่ะ
อกุศลนี่วิจิตรไหมคะ เดี๋ยวมานะ นะคะเดี๋ยวริษยา เดี๋ยวแข่งดี เดี๋ยวสำคัญตัวสารพัดอย่างที่จะออกมาในรูปแบบต่างๆซึ่งถ้าไม่รู้ขณะนั้นนะคะก็เป็นเรา เพราะฉะนั้นยากค่ะที่จะให้ละอกุศลโดยไม่รู้ต้องรู้ว่าเป็นธรรมะก่อนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ระดับไหนก็ตามแต่นะคะมีปัจจัยจึงเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ใช่เราด้วย ถ้าเป็นปัญญาขณะที่สามารถที่จะเข้าใจถูกปัญญานั้นก็ไม่ใช่เราหรือไม่ใช่ใคร คือทุกอย่างเป็นธรรมะทั้งหมดจริงๆจึงจะละความเป็นตัวตนหรือว่ายึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนได้
ท่านอาจารย์คะเมื่อตอนเช้าท่านอาจารย์พูดว่าศีลสมาธิปัญญาคืออะไร และขณะนี้กำลังมีศีลหรือเปล่า ก็จะกราบเรียนท่านอาจารย์เพราะว่าสหายธรรมก็อาจจะมีหลายคนที่มาใหม่ บางครั้งได้ยินคำถามแต่ก็ยังไม่มีคำตอบค่ะ
ค่ะศีลคือปกติ นะคะอกุศลศีลก็มี กุศลศีลก็มีแต่ถ้าพูดถึงธรรมะซึ่งเป็นหนทางที่จะดับกิเลสไม่พูดถึงอกุศลศีล เพราะว่าอกุศลศีลคือความประพฤติเป็นไปด้วยอกุศลจิตไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้ ด้วยเหตุนี้นะคะอย่างวิสุทธิมรรคทางแห่งความบริสุทธิ์ที่จะถึงการดับกิเลสเนี่ยก็จะกล่าวเฉพาะแต่กุศลศีล เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยพอพูดถึงศีลเนี่ยคนที่ก็จะเข้าใจว่าหมายความถึงจิตที่ดีงามนะคะเป็นไปในระดับขั้นของกายและวาจา แต่ทั้งหมดก็ต้องไปตามจิตถ้าจิตเป็นอกุศลเนี่ยกายวาจาก็ จะเป็นกุศลไม่ได้นะคะแต่ดูดีได้ใช่ไหมคะ ดูดีแต่ใครจะรู้ว่าใจเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดมาก
ท่านอาจารย์พูดถึงดูดีคือดูภายนอกใช่ไหมคะ
ค่ะดูดีหมายความว่าดูเรียบร้อยดูไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะตามที่สะสมมาหรือว่าตามที่ได้รับการอบรมมา แต่จิตขณะนั้นนะคะเป็นโลภะหรือเปล่ายังคงเป็นเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอกุศลเป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะสำหรับผู้ที่ยังมีอกุศลเนี่ยค่ะควรรู้อกุศล เพราะว่ามิฉะนั้นจะเข้าใจว่ามีอกุศลน้อยดูก็เป็นคนดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนนี้คงอกุศลไม่มากแต่ว่าตามความเป็นจริงนะคะตราบใดที่ไม่มีปัญญาจะกล่าวไม่ได้เลยว่าคนนั้นมีกุศลมากหรือว่ามีอกุศลน้อยลงเพราะว่ากุศลแม้มากนะคะก็ยังมีอกุศลเกิดสลับ เพราะว่าความไม่รู้ว่าขณะนั้นนะคะก็ไม่ใช่ตัวตนด้วยเหตุนี้สิ่งที่ว่ามากจะมากขึ้นได้นะคะเช่นกุศลไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาเนี่ยก็ด้วยปัญญาที่สามารถที่จะเห็นถูกและมีความเข้าใจละเอียดในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง การฟังธรรมะถ้าไม่เผลอนะคะจะได้สาระแล้วก็จะได้ความถูกต้องแล้วก็จะเป็นความจริงซึ่งจริงไปตลอดอย่างศีลความประพฤติทางกายทางวาจาเป็นปกติเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอกุศลจิตกายวาจาก็เป็นอกุศลถ้าเป็นกุศลจิตนะคะกายวาจาก็เป็นกุศลถ้าใครเป็นคนที่เรียบร้อยนะคะขณะนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลคะ
บอกไม่ได้ค่ะ
ค่ะตอนนี้เริ่มเป็นผู้รู้ซึ่งก่อนนั้นเป็นผู้ไม่รู้ใช่ไหมคะก็อาจจะชื่นชม แต่ว่านั่นเป็นภายนอกค่ะแต่ภายในจริงๆเนี่ยใครจะรู้จิตเป็นสภาพธรรมะที่เกิดดับสืบต่อ รวดเร็วมากนะคะแล้วต้องตรงคืออกุศลเป็นอกุศลกุศลเป็นกุศลเปลี่ยนไม่ได้เลยค่ะนี่คือความตรงเพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะว่าปกติศีล ขณะที่เป็นอกุศล จิตเป็นอกุศลขณะนั้นยากที่จะรู้ได้เพราะว่ามีความติดข้องยังมีความเป็นเราแต่เวลาที่เป็นกุศลนะคะ เปลี่ยนสภาพจากอกุศลเนี่ยค่ะกุศลที่เป็นไปทางกายทางวาจามีอะไรบ้างคะคุณธิดารัตน์ ค่ะ บุญญกิริยาวัตถุค่ะ ที่เป็นศีล
ก็ ไวยาวัจมัยอะค่ะการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะก็เป็นไปทางกาย
ค่ะ ค่ะขณะนั้นก็เป็นกุศลละเพราะจิตเป็นกุศลจึงสามารถที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็ทางวาจาก็มีการแสดงธรรม
ค่ะ ที่เป็นศีลนะคะ
ที่เป็นศีล
เว้นทุจริต แล้วก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่เว้นเฉยๆเท่านั้นนะคะก็ชื่อว่าเป็นกุศลแล้วขณะที่เว้นเป็นกุศลแต่พอไม่เว้นเป็นอกุศลได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้เพราะฉะนั้นนอกจากเว้นไม่ทำอกุศลก็ยังทำกุศลด้วยเพราะฉะนั้นจึงมี วาริตศีลกับจาริตศีล วาริตศีลหมายความถึงศีลที่วิรัตจากทุจริต จาริตศีลนะคะหมายความถึงทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูล กายวาจาเนี่ยค่ะสามารถที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่บุคคลอื่นได้อย่างคนไม่รู้จักทางและเราบอกทางให้เนี่ยเป็นกุศลไหมคะมีความเป็นมิตรมีความเมตตาสามารถที่จะมีกายวาจาเกิดมาแล้วมีมือมีเท้ามีปากนะคะเพื่อกุศลได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะจนกระทั่งแม้ขณะที่ฟังธรรม ขณะใดก็ตามนะคะซึ่งไม่มีการเบียดเบียนบุคคลอื่นทั้งทางกายวาจาใจแล้วกุศลจิตเกิด เป็นศีล นี่แน่นอนที่สุดจะเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะทานได้หรือเปล่าขณะที่นั่งเฉยๆก็ไม่มีการให้ทานแต่ขณะนั้นนะคะมีความนอบน้อมต่อพระธรรมมีความเคารพในธรรมะที่กำลังฟังขณะนั้นก็เป็นกุศลจิตนะคะเป็นอปัจจายนะคือการอ่อนน้อมต่อสิ่งที่ควรอ่อนน้อมด้วยกายวาจาขณะและใจนะคะขณะนั้นก็เป็นศีล เมื่อมีศีลแล้วนะคะจิตมีความมั่นคง ฟังธรรมะเนี่ยค่ะ ขณะที่เข้าใจเนี่ยก็หมายความว่าขณะนั้นจิตไม่ไปที่อื่น กำลังฟังสิ่งที่ได้ยินได้ฟังและสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยนะคะ มีจริงๆขณะนี้ด้วยพูดถึงสิ่งที่มีจริงๆให้เข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมะจนกว่าสามารถที่จะรู้ว่าที่เคยเป็นเราเคยเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนะคะความจริงก็เป็นธรรมะแต่ละอย่าง ปรากฏแล้วก็หมดไปไม่กลับมาอีกเลย นี่คือสิ่งที่จะทำให้คลายความยึดถือและติดข้องในสิ่งนั้นเพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ชั่วคราวมากค่ะทุกสิ่งทุกอย่างชั่วคราวจิตขณะเมื่อกี้นี้เกิดแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีก ไม่มีเลยนะคะที่จิตใดที่เกิดแล้วดับไปและจะกลับมาอีกได้เพราะฉะนั้นก็ ชีวิตดำรงอยู่เพียงชั่วหนึ่งขณะเพราะมีปัจจัยที่ทำให้สภาพธรรมะนั้นเกิดโดยไม่หยุดเลยนะคะจนกว่าจะถึงจุติจิตของพระอรหันต์ก็เป็นอย่างนี้ค่ะใครจะเปลี่ยนธรรมะที่เกิดไม่ให้ดับไปหรือว่าจะให้กลับมาอีกก็ไม่ได้หรือจะให้คงที่ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ารู้ความจริงจะหวั่นไหวไหมคะอะไรจะเกิดเกิดแล้วค่ะเพราะมีปัจจัยเป็นอย่างอื่นไม่ได้ด้วยต้องเป็นอย่างที่เป็นตามที่เกิด แล้วก็จะห้ามไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ สิ่งใดที่ดับไปแล้วก็ไม่กลับมาอีก แต่ก็มีปัจจัยทำให้เป็นไปตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ย เกิดแล้วต้องเป็นไป มีปฏิสนธิคือเกิดก็ต้องมีปวัตติคือความเป็นไป และการเป็นไปเนี่ยเราอยากจะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เป็นไปตามความต้องการเลยค่ะ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามการสะสม ด้วยเหตุนี้แต่ละชีวิตเนี่ยจึงหลากหลายต่างกันทุกขณะจิต ตามปัจจัยที่สะสมมา แล้วไหนล่ะคะจะเป็นเราจิตไหนของใคร จะเป็นคนหนึ่งคนใด เพราะว่าเป็นเพียงธาตุที่มีปัจจัยเกิดแล้วก็ดับไป
เพราะฉะนั้นหลายท่านก็คงได้คำตอบแล้วนะคะที่ท่านอาจารย์ถามว่า ขณะนี้กำลังมีศีลหรือเปล่า
ถ้าไม่อยากจะใช้คำอะไรก็ขณะนี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ก็ได้ ธรรมะไม่ใช่ว่าจำกัดคำนะคะ แต่หมายความว่าลักษณะนั้นเป็นอย่างนั้น จะใช้คำอะไรก็ได้ ที่ทำให้เข้าใจว่าหมายความถึงสภาพธรรมะนั้น
ขอเชิญคุณธิดารัตน์ค่ะ
ท่านอาจารย์คะในที่นี้หมายถึงว่า อย่างกุศลจิตนี่ตั้งแต่กุศลขั้นธรรมดา นะคะแล้วก็อย่างขณะที่พิจารณาธรรมะ มีการสำรวมอย่างนี้ก็เป็นศีลด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงขั้นสูงที่สุดค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นศีลก็กว้าง
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งแม้ขณะที่เวลาที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะอาจจะมีการพิจารณาธรรมะ ตามแล้วก็มีการเข้าใจหรือว่าแม้กระทั่งสติปัฏฐานเกิดเนี่ยนะคะก็เป็นอินทรียสังวรศีลด้วย
ค่ะ แล้วก็เป็นศีลที่ประกอบด้วยปัญญานะคะ และใช้คำว่าอินทรียสังวรศีล เพราะเหตุว่าขณะนั้นกำลังรู้ลักษณะของสภาพธรรมะทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ธรรมะจะปรากฏได้ก็ต่อเมื่อมีทางหกทางนี่นะคะกำลังหลับสนิทธรรมะไม่ได้ปรากฏเลย ไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นแม้ใจที่จะคิดก็ไม่มีขณะนั้น เป็นแต่เพียงผลของกรรมที่ทำให้จิตเกิดดับสืบต่อดำรงภพชาติที่ใช้คำว่า ภวังคจิต
เหตุที่พระผู้มีพระภาคเจ้านะครับตรัสเตือนพุทธบริษัทให้มีใจสบายคือเกิดกุศลจิตโดยเฉพาะเมตตาจิตนี่นะครับเพื่อที่จะได้มีจิตอ่อนน้อมในการฟังพระธรรมแล้วก็น้อมประพฤติตามนี่นะครับทำให้เกิดประโยชน์ในการฟังอย่างสูงสุดครับ
อืม ครับนะส่วนความลึกซึ้งของศีล
ครับจริงๆแล้วศีลที่แปลว่าปกตินี่นะครับ
ครับ
อกุศลศีลก็มี แต่ว่าพุทธศาสนาจะไม่ได้กล่าวถึงมากนะครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์นะครับ
ครับ
แต่จะกล่าวเน้นในเรื่องของกุศลศีลที่ควรน้อมประพฤติตามนะครับ ก็คือว่าในด้านของการงดเว้นทุจริตนะครับ ก็ใช้วาริตศีล แล้วก็ยังมีศีลคือสิ่งที่ควรประพฤติที่เป็นประโยชน์นะครับ อย่างเช่นความอ่อนน้อมต่อคนที่ควรอ่อนน้อม หรือการเจริญกุศลทุกประการนะครับ ก็ถือว่าเป็นจาริตศีล
ครับ
ความลึกซึ้งอยู่ตรงนี้นี่เองครับ
ครับนี่คือสิ่งที่นะสิ่งที่ต้องเข้าใจให้มากกว่าความเข้าใจดั้งเดิม
ใช่ครับ ครับ
ที่บอกว่าศีลก็คือการรักษาบางอย่างให้ปกติเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่มันมีความลึกซึ้งอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ก็ได้รับความรู้เยอะทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามการศึกษาธรรมะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ใช้การศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีความละเอียดลึกซึ้งอาจจะมีข้อคำถามอะไรต่างๆก็อยากจะเชื้อเชิญคุณผู้ชมให้ได้ไปศึกษากันที่
ใช่ครับ มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับ ดังที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ จะมีการจัดสนทนาธรรมในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
ครับ
และนอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจคลิกทางเว็บไซต์นะครับ ขอเชิญที่ www.dhammahome.com ครับ
ครับเอาละครับก็เวลาของรายการบ้านธัมมะวันนี้ก็หมดแล้วนะครับเราต้องกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วล่ะครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิรโยธินครับ
เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।